สวัสดีครับ <coughs> ผมหัตถานะครับ วันนี้ผมจะมาแถลงคลิปที่ 5 นะครับ วันนี้ผมจะมากราบเรียนถึงคุณสรยุทธ สุทัศนะจินดานะครับ เรื่องความไม่เป็นธรรม และความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ ครับ ดูนี่นะครับคุณสรยุทธนะครับ ดูนะครับ นี่คือรูปชายของพี่ชายข้าพเจ้านะครับ ที่ถูกตำรวจสน.บางเขน4 นายกับอาสา1 คนรุมทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์นะครับ เขากระทืบทั้งใส่กุญแจมือเนี่ยแหละครับ ในห้องสืบเนี่ยครับ นี่ครับ หน้าหลังนะครับ ช่วงคาง ช่วงเบ้าตา ช่วงคาง จนเลือดฝอยในตาแตกครับ เนี่ยครับ หมอลงมา แล้วนี่ข้อมือครับ ที่ว่ากุญแจมือใส่แล้วเวลาถูกเตะถูกบีบไปมันก็บีบรัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเนี่ย เป็นจ้ำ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 นะครับเนี่ย แล้วก็นี่ครับต้นเหตุด้วยครับนี่ เพราะว่าใส่ทองหนัก2 บาทไปนี่ครับเนี่ย เนี่ยครับคุณสรยุทธครับ เนี่ยที่ผมต้องมาแถลงถึงคุณสรยุทธเพราะว่าเนี่ยครับสุดท้ายร้อยเวรเขาบอกว่าตำรวจด้วยกันจับกันไม่ได้ แล้วยิ่งตอนเนี้ยจะมีคนเกษียณยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ก็เนี่ยครับ แล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าตำรวจคนไหนจะเกษียณคนไหนเป็นไงก็ได้มาจากปากร้อยเวรเขาละครับ แล้วร้อยเวรยังบอกอีกว่าถ้าจะให้จับต้องมีคำสั่งของผู้ใหญ่หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นลายลักษณ์อักษร เขาถึงจะได้ควบคุมตัวหรือดำเนินการยังไง ถึงจะจัดการได้ ก็เนี่ยคุณสรยุทธผมถึงจะต้องมาแถลงเพื่อขอความเป็นธรรมเลยครับ เพราะสุดท้ายพี่ชายข้าพเจ้าถูกฟ้องและตอนนี้ข้าพเจ้าก็ถูกตกเป็นจำเลยเหมือนกันอีก ไปกันใหญ่เลยครับสน.บางเขนครับเนี่ย แล้วเนี่ยเขาก็ส่งเอกสารมาให้พี่ชายข้าพเจ้าว่าหนังสือความคืบหน้าสอบสวนคดีอาญาเนี่ยที่สั่งไม่ฟ้องตำรวจนะครับ คุณสรยุทธเนี่ยไม่มีครับทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์ครับ มีเรื่องว่าเกี่ยวกับเรื่องทองแต่ไม่ประเด็นว่าทองแต่ไม่มีต้องการจะครอบครองเปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยอะครับเนี่ยร้อยเวรแต่สุดท้ายก็คือไม่ฟ้องครับ ไม่มีเอาโจทย์ไม่เอามีจำเลยขึ้นแถลงอัยการแหกตาอัยการครับเนี่ยที่ไหนได้ตำรวจสน.บางเขนสั่งไม่ฟ้องเองครับเนี่ยคุณสรยุทธแล้วสุดท้ายก็มาออกหมาย เรียกตัวข้าพเจ้าหัตถาเนี่ยครั้งที่1เมื่อวันที่16 กรกฎาคม 57ข้าพเจ้าก็ไม่ไป ก็ออกซ้ำมาอีกเป็นครั้งที่2เหมือนกันกับตัวนี้แหละครับ แต่ให้ไปรายงานตัววันที่28 กรกฎาคม 57 ข้าพเจ้าคงจะไม่ไปเหมือนตามเคยครับ ไม่รู้หมายจริงหมายปลอมครับ ก็คือข้าพเจ้าพูดความเป็นจริง ก็หาว่าข้าพเจ้าพูดเท็จมาออกหมายจับ ทั้งที่มาออกหมายสองอย่างคุณสรยุทธนะครับ หมายแรกออกมาข้าพเจ้าไปแจ้งแล้วไปแจ้งความไว้ที่สน.ดอนเมือง ผมแจ้งข้อหาเดียวกันว่าร้อยเวรสน.บางเขนก็หมิ่นประมาทข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าพูดความเป็นจริงทั้งคลิป1คลิป2คลิป4เนี่ยข้าพเจ้าพูดความเป็นจริงหมด หมดเลยสน.ดอนเมืองอ่ะเขาก็รับแจ้ง ไม่เห็นร้อยเวรเขาจะไปเคลียร์เลย เดี๋ยวข้าพเจ้ายังไม่ได้ติดต่อไปเลยว่าร้อยเวรบางเขนติดต่อกับร้อยเวรสน.ดอนเมืองหรือยัง หรือยังไงทำไมถึงออกหมายสองก็จะออกหมายจับข้าพเจ้าพระเจ้าถึงโทรถึงออกคลิปเนี่ยถึงคุณสรยุทธ์เนี่ยว่า ไปกันใหญ่แล้วครับเนี่ยต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยเจรจากันแล้ว ว่าให้สังคมเขาได้รู้เลยว่าใครเป็นยังไง และอย่างหนึ่งข้าพเจ้าเนี่ย ก็เกิดมาก็มีบุญมีวาสนา ตอนน้ำท่วม ข้าพเจ้าได้สัมผัสมือ กับท่านนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย ได้เห็นหน้าเห็นตากันใกล้ๆก็รู้เลยว่าท่านนายกเนี่ยเขาเป็นห่วงประชาชนเป็นห่วงราษฎร จากใจจริง ที่มาเยี่ยมนี่น้ำท่วมจนเกือบหน้าอกเลยครับเนี่ย ท่านนายกก็มา ก็เนี่ยเปรียบว่าตอนนี้ข้าพเจ้าก็เดือดร้อนเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ย ข้าพเจ้าก็ได้สัมผัสมือกับคุณสรยุทธ์ได้ดูว่าท่านนายกเป็นระบบข้าราชการคุณสรยุทธ์เป็นระดับ นักข่าวแนวหน้าของประเทศไทยเป็นสายเอกชน ก็ช่วย คนตกทุกข์ได้ยากเหมือนกันทุกร้อนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ของนายกก็บำบัดทุกข์บำรุงสุข ก็คนละหน้าที่ไปเอกชนกับรัฐบาล นะครับแต่ว่าจะให้ข้าพเจ้า ไปจับมือกับ ร้อยเวรสน.บางเขน ข้าพเจ้าไปสัมผัสมาแล้วครับไม่ต้องถึงกับจับมือเลยครับโอ้โหไอจอเมคินขึ้นมาเลยครับ ก็ แค่ยกมือไหว้กันนี่ เขาก็มือไขว้หลังเตรียมจะแทงข้างหลังประชาชนแล้วอ่ะมีข้อหาแล้วเขายัดให้ประชาชนบอกว่าถ้าเขาจะออกหมายข้าพเจ้าก็ไม่ได้กลัวอะไร ทำไมไม่ไปแจ้งความสน.บางเขนมีต้องเป็นร้อยคน200คนร้อยเวรก็ต้องมี ยกตัวอย่างเช่น แจ้งนายกอไก่ก็ได้แล้วนายกอไก่ก็ออกหมายมาให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไป หรือถ้าบางเขนไม่มีคนเขารับแจ้งจริงก็มาแจ้งนายขอไข่สน.ดอนเมือง ว่าสน.เป็นท้องที่ของข้าพเจ้าแถลงคลิป ข้าพเจ้าอยู่ที่เขตดอนเมือง ก็มาแจ้งที่ดอนเมือง ว่า จะยังไงเขาก็ไม่มาแจ้ง แต่ร้อยเวรเขาเลือกที่จะแจ้งคอควาย ก็คือว่าเอากระจกมาตั้งหน้าตัวเองแล้วพิมพ์ออกหมายเองส่งมาพุ่งมาใส่ คอคนคือตัวข้าพเจ้าเนี่ยคือประชาชนเนี่ยคอคนเนี่ย ใส่ข้าพเจ้าเฉยเลย เรียกหมายหนึ่งหมายสองเดี๋ยวหมายจับ ทำได้กันทั้งที่ข้าพเจ้าก็แจ้งความไว้สน.ดอนแล้ว ผมคอคนนะครับ ร้อยเวรผมกินข้าวครับ แล้วถ้าเป็นคอควายก็ต้องกินหญ้าเอาคุณจะกินคุณกินไปเลยทุ่งบางเขนน่ะผมเคยอยู่ทุ่งบางเขนมาก่อนน่ะกินให้หมดไปเลยครับตามสบายครับ ผมกินข้าวต่อไปดีกว่าครับ ทำอะไรให้มันตรงไปตรงมาครับ ประชาชนเดือดร้อนไปขอความเป็นธรรมนะครับไม่ใช่สวมเครื่องแบบได้3ดาวเต็มยกจักรแล้ขึ้นมาใหญ่เลยครับไม่ใช่ฝีขึ้น จักรแล้หรือเปล่าครับร้อยเวรนี่ผมขอความเป็นธรรมนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ก็ผมก็อยากจะ ฝากถึงคุณสรยุทธนะครับว่า ความเดือดร้อนของข้าพเจ้ามีพี่ชายมีแล้วก็บวกกับพ่อข้าพเจ้าอายุ บิดาข้าพเจ้าอายุ76บิดามารดาข้าพเจ้า72นี่ข้าพเจ้าที่บอกว่าทำงานราชการข้าพเจ้าออกมาก็เนี่ยอยู่กับ3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยครับ อยู่กันที่บ้านเนี่ยครับแล้วมาเจอตำรวจอย่างเงี้ยทำกันอย่างเงี้ย แล้วจะไปพึ่งใครล่ะครับ ก็ต้องสู้กันไปอย่างนี้นะครับ และที่ข้าพเจ้าต้องมาใส่ช็อปเนี่ยทั้งที่ข้าพเจ้าเรียนช่างกลไทยสุริยะมันจบมานานแล้วเนี่ย เพราะว่าเมื่อทางร้อยเวรเขาใส่เครื่องแบบทำร้ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องใส่ช็อป นี่ก็เครื่องแบบข้าพเจ้าอยู่มียศการเป็นจ่าครับจ่าฝูงครับถ้าในภาษาเด็กช่างกลเขาเรียกกันครับ เนี่ยครับ ยังไงผมก็ขอความเป็นธรรมกับ ท่านสรยุทธหน่อยครับ ว่า ความเป็นธรรมจะมีอยู่ในสังคมไทยนี้อีกต่อไปไหมครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ